กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับซ่องชะนีป่าเด้อ ยามบ่ายๆ ตอนนี้เนาะ เฮาสิมาปั่นข้าว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายท้ายสุดเนาะ ตอนนี้ก็มีคนมาปั่นเท่าไหร่ เปิดเพลงอุ่มๆ จักเพลงหยังดอก กำลังปีนคอกหญ้าพ่อใหญ่จ่อย พ่อใหญ่จ่อยแล้วมาเหยียบลงคักแน่ได้นี่ แล้วอยากให้มันแน่นมาเหยียบก็กระทึกอยู่ คือบ่ผูกใส่ตัวเทิงนะ ฮะ เออ จังซั่นบ่ อันนี้สิเป็นข้าวเจ้า อันนี้สิเป็นข้าวเหนียวแม่น้องอเนยเนาะ ปั่นข้าวเหนียวแม่น้องอเนยก่อน แล้วจังมาปั่นข้าวเจ้า เฮาสิ นี่ สุดท้ายท้ายสุดแล้วท่านผู้ชม เฮาสิไปเอาผ้า ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปั่นดอก ไปเอากระสอบมาให้เพิ่นก่อนท่านผู้ชม สุดท้ายท้ายสุดแล้วปีนี้เนาะ ยังปีหน้า คือเฮาก็มีแต่เหลือแต่ข้าวเจ้ามะลิหั้นนะท่านผู้ชม ป้าพี่น้อง ยายจื้น ยายจื้นขุดหนานผัก ชะนีขุดไว้ให้เพิ่นแล้วแหละ มีแต่เพิ่นมาแปลงเอา อันนี้เพิ่นหาก็มาปลูก นี่ มาปลูกหาก็ได้สองหนาน ยาย ขุดแล้วเจ้าก็เอานี่ลงใส่
ปลูกผักเทียม
ปลูกผักเทียมบ่
มันบ่อยากเห็นหุงก็ได้น้ำหลาย
ตัวใดยาย
หนานน่ะ
บ่แม่นปลูกห่างๆ บ่
ปลูกห่างคือที่
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
น้ำหลายว่าซั่น ยายเจ้าก็แปลงดินนั่นล่ะก็พอแหละ เดี๋ยวฉันสิขุดให้อีกดอก
สิปลูกจังหนาน มันก็ได้หลายบาท
ได้หลายหนานบ่
สามหนานไปแล้ว
สามหนานพุ่นน่ะ พอดีชะนีขุดเมื่อวานได้สามหนานไว้เพิ่นเลย
ขุดไว้อีกเด้อ
เออ สิขุดต่อกัน เอาส่ำนี่ ส่ำนี่ต่อกัน
เฮ็ดผักบุ้งมื้อละหนานก็ยังดี
เออ แม่เอาซื้อผักอันตั้งสายมาได้
ทางซ้ายก็ขุดไปทางปลูกทาง
ทางใด
ส่วนทางเฮ็ดเฟือง
เห็ดเพื่องก็ออกได้พี่ท่านผู้ชมแต่ว่าออกบ่หลาย
ปลูกน้ำมันนี่ก็ได้แหละ
โดยนี่นะสิปลูกยาวไปนี่ ผักบกผักบุ้งนะมันถึงน้ำแม่มันโอเคได้ค่ะมันถึงน้ำมันหมักน้ำอยู่แล้วเนาะ
ปลูกได้หลายโลดผักบุ้ง
ปลูกผักบุ้งให้อันนะให้ไก่กิน
ปลูกให้ไก่นะ
แม่อันนี้เจ้าว่ามันเปียกหมดแล้วนี่จะใส่นี่ มักพริกอีแม่กับพวกมันเหี่ยวไปจ้ะ
รดน้ำก็พอ
แม่น ต้องเอาบัวมาใส่โฮด เอาใส่ยางบ่
รดเปียกรด
มักพริกเพิ่นจะพูด ไอ อันนี้สิเป็นนานผักบงท่านผู้ชมยังไม่ได้ออกดอกนานผักบงเพิ่นก็ได้ นี่นานผักบงเขาก็ได้สองนาน ยายจื้นกับ
เมื่อยมันแดดกระรักกระรอเมื่อยหลาย
แม่มันฮ้อนได้แม่
แม่นี่มันอยากคือเดือนสี่เดือนห้านี่
แม่นั่งบี้เอาถาดอัน ขี้งัวนะ
เป็นตาตาย
นั่งบี้เอา
เป็นตาตาย
เขาก็สิเขาไปเกลือไก่แล้วได้ย่ายบัดนี้ เขาไปเกลือไก่โอ้ยงัวก็มาบ่ได้ขนาดน่ะอีพ่อว่าบ่เห็นงัวว่าซั่น
อัดหัวไว้เด้อ มันลงขามาอีกนะ
โดย
อัดหัวไว้ลูก
พ่อใหญ่จ้อยว่าเพื่องล้นคือว่า ฮะ พ่อใหญ่จ้อยไปเฮ็ดเพื่อง ให้ใส่สิเกลือบังหำ เออแม่ ว่าเพื่อนว่าสิไปอันสิไปเกลือไก่ว่าซั่นเห็นนั่นพอน้องอเนยกำลังสิย่างไปอันเห็ดเพื่อง ไผใส่สิเกลือบักหำว่า <laughs> สิว่าไผใส่สิกล้วยบักหำหั่นแหละอุ้ยว่าผิดว่าถูกท่านผู้ชมเอ้ยบ้าๆบอๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อไปเกลือไก่ก่อนจ้า ตอนนี้เฮากำลังสิคลุกใส่นี่เลยท่านผู้ชมนี่ มาคลุกใส่เลย ตื่นก็มากินข้าวนำลูกน้ำหลานบ้านนี่ อันแจ่วนะคะมันแห้งก็เอาน้ำอันต้มใส่เด้อเฮ้ย
บ่แห้งดอก ยังกอดเดียวนี่ต้มหมักผักเขายังเอามาใส่อยู่ต้มก็เป็นต้มแล้วยังหมักผักมาใส่
เพิ่นว่ามันแซ่บเพิ่นว่าต้องใส่ผักนำผู้หมักก็หมักได้ยาย เซฟ เข้มบ่ ไม่เคาะเคาะเลย
เราหำเข้มเนาะ
เข้มบ่เอาน้ำร้อนมาใส่ซะนะ
แต่ยามันจะไปทางอื่น พอละ
<laughs> นัวแก่ เบิ้ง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  แม่จะเห็นบ่เฮ็ดเพื่องผากเมื่อน่ะ
เจ้าบ่ายใส่ ปิดแล้วมันจะแห้ง จะเปิดเอา
จืนเพิ่นล้างผักท่านผู้ชม บรรยากาศยามเช้านี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง ล้างผักกาด
ล้างผักกาด แม่ล้างสิคั้นบ่หรือว่าแนวใด
คั้นส้ม
โอ้ แม่ยายจื้นเพิ่นสิคั้นส้มเพิ่นว่า
ผักเก็บในสวนนี่แหละ
หลายเนาะแม่เนาะ เก็บมาเบิดเลยบ่ยาย โอ้ ยังบ่เบิดอีก ผักเพิ่นยังบ่เบิดท่านผู้ชม เพิ่นก็ดุคือหยังนี่ได้แม่ยายจื้นบ่ได้อยู่ซื่อๆ แม่หลังเป็นจั่งใด
ไข้แน่อยู่
เจ็บแฮงอยู่บ่
อาจจะเจ็บไปเฮิงน้อยหนึ่งก็เจ็บเยอะ
เจ้าก็อย่าเฮ็ดติล่ะ
น้ำอยู่ใน
เจ้าก็อย่าดุหลายยาย
ถ้าเฮาหิวน้ำบ่ น้ำบ่กินก็เครื่อง
เจ้าก็อย่าดุหลาย
เออ เจ็บแล้วก็เซา
เจ็บแล้วก็เซา เป็นอะไรยาเจ้าน่ะ
ยังกินอยู่
ใกล้สิเบิดยังยาย หึ
ยังอยู่
ยังอยู่บ่ กินคู่มื้ออยู่บ่ ต้องกินคู่มื้อได้
ยานี่แหล้ว
เพราะว่าแม่ใหญ่จื้นนั่นคล้ายๆแบบว่า หมอเพิ่นจัดยาให้นะท่านผู้ชม ไปครั้งแรกก็บ่ได้เนาะยาย ไปที่สองก็บ่ได้เนาะยาน่ะเนาะ กินแล้วมันบ่ถืกกับโรคนะท่านผู้ชม แฮ่งก็เป็นอีก บัดนี้เทื่อที่สามกินก็บ่ถืกกับโรคอีก จนเทื่อที่สี่แม่ใหญ่จื้นนะ กินจึงได้ถืกกับโรค คือเส้นเลือดเพิ่นตีบ เส้นเลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงหัวใจน่ะมันตีบ แต่เส้นแถวแขนแถวหยังก็ตีบหั้นนะ
หัวใจบ่ทันเลย
แม่น เพราะว่าส่วนมากคนสิเป็นหลายได้ อันแบบโรคแม่ใหญ่จื้น แบบเลือดมันเหนียวมันตีบ เส้นเลือดตีบว่าซั่นซะ มันไปหล่อเลี้ยงบ่ได้ อันยาตัวนี้น่ะมัน
โอ้ย แม่คิดว่าสิบ่เซาพุ่นว่า เซาเมื่อยไปสวด สวด สวด สวด
แม่น คันยาบ่ถืกโรคก็บ่เซา
โอ้ยตายเด้อพี่น้อง
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นก็ลองยาจนว่าสี่เทื่อจึงได้ถืกกับโรคแม่ใหญ่จื้น บ่แม่นว่าสิไปดำเทื่อแล้วสิถืกได้ท่านผู้ชม
ไปล้างนี่ก็บ่เซาดอก มันมาเป็นมาแต่เกิดจ้ะ
มาแต่เกิด แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดเวียกหนัก เฮาก็กินน้ำสะอาด คือแม่ใหญ่จื้นเพิ่นสิกินน้ำกาหัวเสือเนาะ เฮาก็สิให้เพิ่นกินน้ำกาหัวเสือตลอด คือแบบว่าบ่อยากให้เพิ่นกินน้ำทั่วทีป เพราะว่าน้ำทั่วทีปมันไปกองหมากไหหลังเพิ่นมันบ่ได้ เฮาก็เลยให้เพิ่นกินน้ำสะอาดแน่หั่นนะ
น้ำเกลือกับบ่ทันได้ บาดบ่ทันกับบ่ทันแล้ว
เอาบ่ทันกับบ่ทันแม่น
บาดบ่มีกับบ่ทัน
แม่นเพราะว่าเฮา
กินน้ำนี่แหละ
แม่น บ่แต่ส่วนมากเฮาก็พยายามอยากให้แม่ยายจื้นเพิ่นกินน้ำกับหัวเสือหั่นแหละท่านผู้ชม อยากให้เพิ่นกินดีๆเนาะอยากดูแลเพิ่นดีๆ ลูกสาวก็ได้เอาขั้นส้มบ่ยายเอาบ่เกลือ
เอาเกลือมาไง
โดย อันที่แรกก็คิดว่าแม่ยายจื้นสิบ่เศร้าผู้ใดท่านผู้ชมสาธุเนาะยาย
อืม
เจ้าส่วงเจ้าเศร้าเฮาก็ดีใจ แล้วเป็นแบบ แม่เป็นแห้งกว่าเก่ามันบ่
โอ้ยแห้งกว่าเก่าแห้งอะไรเนี่ย
แบบว่าอยู่ดีๆเราก็นอกลงเลยฮะนะที่จริงเราก็กินแล้วก็เป็นมาแบบ
แม่ใหญ่ขึ้นคิดว่าจะไปมาตั้งแล้วนี่อยู่แล้ว
นะเห็นบ่ คันแม่น คันแม่นสนีบ่มานี่เด้แม่
ตาย
ตายสั่น สนีก็ไปกรุงเทพได้12มื้อ แล่นมา โอ้ยแต่กระบะกระเวน เพิ่นก็บ่ได้ให้มาใดขนาดเพิ่นโซ่อยู่ก็ยังบ่ให้สนีมา
โอ้ยบ่มีเงิน
สนีก็ลังหลักมา มาหลัดเพิ่นอยู่มุกดาหารเลย เพราะว่าคลินิกเพิ่นก็ อยากแพงหน่อยน้อยหนึ่งเนาะแม่ยาเนาะ
อืมแพงอะไรนี่
ตรวจโรคตรวจหยังก็แพงนะท่านผู้ชม ก็คือถือว่าคอขอดนั่นแหละ คอขอดไปใส่ให้แม่ยายจื้น เพิ่นเศร้านั่งแนวนี้ก็เฮาก็ดีใจแล้วกินข้าวก็แซ่บอยู่บ่ยายเอ้ย
เออ ว่าจะบ่เศร้าแล้วว่าจะตายแหละ
เพิ่นเป็นแค่
กลัวบ่ได้ดอกว่าเป็นไงนะ
คล้ายๆแบบ
ลุกขึ้นนี่ก็เมื่อยเป็นว่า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 มีแต่เมื่อยกับเมื่อยบ่มี
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หัวก็บ่ได้ปวดบ่
หัวกระเบาแล้วเรื่อง
เส้นเลือดตีบ
แต่ปกติอันนี้ก็บ่ปกแล้ว
มันเป็นแบบไหน
ร่างกายว่ายังเสียมันก็ยังยักไปเยอะเยอะนะ
นักจะนักก็มันมียาอีกอันมันหนึ่งนะบ่แพงสีขาวๆนี่บ่
อืม
อันแล้วคันเจ้านักนะจะกินตัวนั้นลงน้ำเพิ่นจัดมาให้นะเพิ่นฮู้อาการเจ้าว่าซั่นซะหมอนะ
อืม อืม
เฮาไปเอายาแล้วเพิ่นก็เลยจัดตัวนั้นให้นำคล้ายๆแบบว่าเพิ่นให้กินเบิดแค่แพงเดียวหาได้ตัวนั้นน่ะแม่แล้วก็มันเบิดแล้วก็คือเศร้าได้แพงตัวสีขาวนะ เห็นว่าเพิ่นจัดมาให้เจ้านะ ก็บ่ได้หลายเม็ดดอกท่านผู้ชมประมาณ6 เม็ด
หามื้อหา
เออประมาณ5มื้อก็เบิด คล้ายๆแบบแม่ยายจื้นเพิ่นอยากนักหัวจะโสดจะเสดนะเพิ่นก็เลยให้จัดยาตัวนั้นมาให้กินนำ เจ้าก็กินน้ำหลายๆเนี่ยยายกินน้ำหลายอยู่บ่
อืม
เขาเจ้าบ่ให้เหื่อออกหลาย เหื่อยายจื้นสิออกหลายไปบ่ได้ แม่ยายจื้นกะโอ้ย กะไปมาแบบนี้ได้กะโอ้ยดีใจเลยท่านผู้ชม มันเคี้ยวหมากตัวๆ อยู่
คิดว่าสิบ่เซาแล้วว่าตายแล้วบาดนี้ ถ้ามันแท้ก็แม่ยายจื้นสิตายแต่พุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่คอยให้กำลังใจแม่ยายจื้น คอยให้กำลังใจแม่ยายจื้นตลอดมา
ลืมได้
แม่น ขอบคุณหลายๆ เนาะ เอาละ คลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าแหน่เด้อท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี โอ้ ทางนั้นก็สิเป็นนาเฮาได้ บ่อนขาวๆ สิเป็นนาเฮาลงไปทาง